สิบ รถพลังงานไฟฟ้าที่น่าสนใจในงาน Detroit Auto Show สองพันยี่สิบสาม จัดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา ไปดูกันนะครับว่ามีรถรุ่นไหนที่น่าสนใจกันบ้าง Cadillac Escalade ไอ คิว เอส ยู วี ตัวพ่อ ขับเคลื่อนทุกล้อด้วยพลังงานไฟฟ้านะครับ ไม่รวยไม่ต้องแลเลยคันนี้ Cadillac Lyriq หกร้อย อี สี่ โมเดลใหม่ของสุดยอด เอส ยู วี สุดหรูนะครับ สายพันธุ์อเมริกัน ต่อไป Chevrolet Equinox นี่ก็ชื่อเดิมเหมือนกัน แต่สลับไปใช้เครื่องยนต์ที่วิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ Chevrolet Blazer อี วี ชื่อเดิมแต่ปรับระบบการขับจากเครื่องยนต์สันดาปภายในเป็นพลังงานไฟฟ้า ไปต่อกันที่ Chevrolet Silverado อี วี ปิกอัพพลังงานไฟฟ้าแบรนด์ใหญ่ที่คนไทยเนี่ยแอบคิดถึงนะครับ ก็มาโชว์ในงานนี้ด้วย จี เอ็ม ซี Sierra อี วี ปิกอัพพลังงานไฟฟ้าแบบแรกในประวัติศาสตร์ของ จี เอ็ม ซี Dodge Ram อาร์ อี วี ปิกอัพพลังงานไฟฟ้าของเมืองมะกันที่หันไปรวมค่ายกับยุโรป Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Lightning ปิกอัพพลังงานไฟฟ้าตัวแรกของค่ายนะครับ Hummer อี วี ปิกอัพพลังไฟฟ้าอึดกว่ากระทิงวิ่งดุกว่าแรดต้องยกให้คันนี้เลย ต่อไปนะครับ Hummer อี วี เอส ยู วี จอมอึดจอมลุยพลังงานไฟฟ้า รถถังยังต้องหลบให้ และนี่ก็เป็น สิบ รถพลังงานไฟฟ้านะครับ ที่น่าสนใจในงาน Detroit Auto Show สองพันยี่สิบสาม